ถ้าเมืองทั้งเมืองถูกอาศัยโดยผู้คนที่สร้างมาจากไฟ น้ำ ดิน และลม แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าธาตุที่ต่างกันสุดขั้วอย่างไฟกับน้ำเกิดตกหลุมรักกัน สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวง ปี 2023 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อธาตุคู่รักไฟทั้งสอง ได้เดินทางมาจากดินแดนห่างไกล เพื่อมาตั้งหลักปักฐานในเมืองใหม่ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหวัง พวกเขาเรียกเมืองนี้ว่าธาตุมหานคร ทันทีที่มาถึงก็ได้เห็นธาตุมากมาย ธาตุดินที่มีต้นไม้อยู่เต็มหัว และใบหญ้าอยู่เต็มตัว พวกเขามีจมูกเป็นก้อนหิน รวมถึงธาตุน้ำที่การเคลื่อนที่หรือเดินทางจะสะดวกกว่าธาตุไหน และตามประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมือง ชาวน้ำเป็นคนเจอเมืองนี้ เขาก่อตั้งเมืองที่เหล่าธาตุจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จะอย่างไรก็ดี ในบรรดาธาตุทั้งหลายนั้น ก็ยังคงมีธาตุไฟที่ยังไม่ถูกยอมรับ หรือเรียกว่าแปลกแยก พวกเขามีภาษาเฉพาะตัว และมีมุมมองตามวัฒนธรรมของตน ภายในเมืองที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยอาคารและตึกที่หลากหลาย ที่นี่จัดอยู่ในคำว่าสมบูรณ์แบบ มันรองรับทุกธาตุ อย่างเช่นธาตุดิน ก็จะได้รับน้ำให้ชุ่มฉ่ำตลอดเวลา แต่อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับธาตุไฟสักเท่าไหร่นัก บนรถไฟที่เต็มไปด้วยผู้คน เพียงแค่น้ำกระเด็นใส่ก็เกือบจะทำไฟดับแล้ว อีกทั้งหญิงคนนั้นยังตั้งท้องอยู่ด้วย และในวันแรกที่พวกเขามาถึงเมือง ก็พยายามหาที่อยู่อาศัย แต่ก็ไม่มีที่ไหนรองรับชาวธาตุไฟเลย เพราะตึกส่วนใหญ่จะถูกสร้างมาจากน้ำหรือบางอาคารจะถูกสร้างมาจากต้นไม้หรือดินทำให้คู่รักธาตุไฟต้องมาอยู่อาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆ ซึ่งเหล่าชาวธาตุไฟอยู่กัน เขาเจออาคารหลังเก่าๆหลังหนึ่ง จึงตัดสินใจลงหลักปักฐานที่นี่ ในคืนนั้นก็ได้คลอดลูกคนแรกออกมา และตามวัฒนธรรม หรือพิธีโบราณเก่าแก่จากบ้านเกิด คนเป็นพ่อได้มอบลูกไฟสีฟ้าศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกสาวที่เพิ่งกำเนิดอย่างเอมเบอร์ หลังจากนั้นเอมเบอร์และพ่อแม่ของเธอก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างตึกอาคารนี้ให้กลายเป็นร้านค้า ซึ่งคุณพ่อก็บอกกับเอมเบอร์ว่าในสักวันมันจะกลายเป็นของลูกทำเอาเธอตื่นเต้น และเฝ้ารอวันนั้นใจจะขาด ในระหว่างร้านเปิดก็มีลูกค้ามาใช้บริการมากมาย โดยเฉพาะลูกค้าเด็กๆ ที่ชอบการหลอมของเอมเบอร์ เธอหลอมน้ำตาลจากก้อนสี่เหลี่ยมให้กลายเป็นหน้าตาสุดน่ารัก ไม่นานนัก วัยรุ่นชาวน้ำก็เดินเข้ามา ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่คุณพ่อนั้นเกลียดมาก เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ไฟนั้นดับได้ เวลาผ่านไปหลายปี เอมเบอร์โตกลายเป็นสาว และคุณพ่อก็เริ่มแก่ชรา ในตอนนี้เอมเบอร์ก็ยังคงคาดหวังที่จะกลายเป็นคนดูแลร้านต่อจากคุณพ่อทว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณพ่อมักจะบอกว่าเอมเบอร์นั้นยังไม่พร้อม เพราะมีปัญหาส่วนตัว แต่ว่าในวันนี้มันจะเปลี่ยนไป คุณพ่อได้ให้โอกาสเอมเบอร์ดูแลร้านหนึ่งวัน มันถือว่าเป็นโอกาสดีที่เอมเบอร์จะพิสูจน์ตัวเองทว่าทันทีที่ลูกค้าคนแรกมาใช้บริการ ทั้งสองก็คุยไม่ถูกคอกัน และอาการประจำตัวของเอมเบอร์ก็เกิดขึ้น นั่นคือหัวร้อนนั่นเอง เธอเป็นสาวชาวไฟที่หัวร้อนง่ายมากๆ ทุกคนละแวกนี้ต่างรู้ดี ซึ่งในเหตุการณ์นั้นคุณพ่อก็มาช่วยแก้ปัญหาให้เหมือนเคย พ่อได้บอกกับเอมเบอร์ว่าในทุกครั้งที่ลูกจะหัวร้อน ให้หายใจลึกๆ และเปิดใจให้กว้าง เมื่อไหร่ที่ลูกทำได้ ร้านนี้จะเป็นของลูก และในวันหนึ่งที่เอมเบอร์มีหน้าที่ดูแลหน้าร้าน เธอกลับเจอคุณป้าไฟประสาทเสีย ที่บ่นถึงสินค้าที่แพงไป และกล่าวอ้างว่านี้เป็นของปลอม เอมเบอร์พยายามหายใจให้ลึกๆ แต่เธอก็ดับความหัวร้อนไม่ได้ทำให้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เธอหัวร้อนจนระเบิดออกมาทำเอากระจกหน้าร้านแตกอีกแล้ว เหล่าป้าๆที่ชอบมาสิงอยู่ในร้าน ก็ต่างพากันตั้งสถิติให้กับเอมเบอร์ ซึ่งไฟของเอมเบอร์นั้นมันก็ร้อนแรงจนถึงลำดับที่ 3 เลย หลังจากที่คุณพ่อแก้ปัญหาให้เหมือนเคย เอมเบอร์ก็ลงไปด้านล่าง เธอรวบรวมเศษกระจกที่แตกก่อนจะกินมันเข้าไป และคายออกมาพร้อมหลอมมัน เธอใช้เวลาเพียงไม่นานในการบิดและปั้นให้กลายเป็นรูปทรงเดิม จะอย่างไรก็ดี เอมเบอร์ต้องการให้เธอพร้อมมากที่สุด เพราะเธอต้องการให้คุณพ่อได้พัก อย่างที่เห็นว่าในทุกวันนี้ คุณพ่อมักจะมีอาการไอและเหนื่อยล้าในไม่ช้า เอมเบอร์เป็นห่วงเรื่องนี้มากๆ และนอกจากที่ร้านของเธอจะเป็นร้านสะดวกซื้อแล้ว ยังมีบริการเดลิเวอรี่อีกด้วย ซึ่งในครั้งนี้เอมเบอร์จะพิสูจน์ว่าเธอส่งของได้เร็วกว่าคุณพ่อ ในระหว่างที่กำลังเก็บข้าวของ เราก็จะได้รู้ว่าคุณแม่ก็เปิดร้านด้านใน เธอเป็นหมอดูดวง ที่เหล่าชาวไฟให้ความไว้วางใจมากๆ มักจะมีคู่รักหลายคู่ มาดูดวงเรื่องความรักกับเธอ ซึ่งในทุกครั้งก็จะสมหวังเสมอ คุณแม่มักจะบอกว่า ถ้าเกิดมีคู่รักไหนอยู่ใกล้เธอ เธอมักจะได้กลิ่นแปลกๆ และนั่นคือความสามารถพิเศษติดตัว แต่สิ่งที่คุณแม่เสียดาย คือเธอไม่ได้กลิ่นอะไรจากตัวเอมเบอร์เลย ทั้งที่ก็โตเป็นสาวแล้ว แต่ยังไม่มีชายหนุ่มไหนที่หมายปอง ไม่นานเอมเบอร์ก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์ออกไปด้านนอก เพื่อไปส่งของให้ทันเวลา ซึ่งเธอก็ทำมันได้ดีเลย ในฉากนี้เราก็จะได้เห็นถึงชุมชนไฟเล็กๆ ในเมืองที่ใหญ่โต ถึงแม้ตึกอาคารและบ้านเรือนของพวกเขาจะไม่หรูหราเหมือนกับธาตุอื่น แต่ก็อย่างที่รู้กันดี ว่าเหล่าชาวธาตุไฟเป็นชาวที่เพิ่งมาที่หลัง เอมเบอร์กลับมาที่บ้าน พร้อมกับเวลาที่ทำได้ดีกว่าคุณพ่อ คุณพ่อหัวเราะยิ้มดีใจ ก่อนจะไอออกมาฟอดใหญ่ เขารู้ตัวดีว่าตัวเองนั้นแก่แล้ว และควรจะเกษียณไปนานแล้วด้วย แต่เขายังคงเป็นห่วงร้านนี้อยู่ และคิดว่าเอมเบอร์นั้นยังไม่พร้อม เอมเบอร์เองก็ให้สัญญาว่าเธอจะทำเต็มที่ทุกอย่าง เพื่อให้วันนั้นนั้นมาถึง รุ่งเช้าวันต่อมา มันคือวันพิเศษที่เอมเบอร์ตั้งตารอ วันนี้จะมีลูกค้าเยอะมากๆ เพราะคืองานเซลล์ที่ก็แดง สินค้ามากมายจะลดราคาทำให้ลูกค้านั้นเยอะตามไปด้วย ในรุ่งเช้าวันนี้เอมเบอร์จะพิสูจน์ว่าตัวเธอนั้นพร้อมแล้วทว่าจำนวนลูกค้าที่โหมกระหน่ำและคำถามมากมายเต็มไปหมด รวมถึงข้าวของที่เสียหาย และลูกค้าที่กินก่อนจะจ่ายเงิน ปัญหารุมร้อมเธอเยอะมาก จนในตอนนี้ไฟของเธอเปลี่ยนเป็นสีม่วง ก่อนจะวิ่งเตลิดลงไปด้านล่าง และระเบิดความหัวร้อนออกมา แรงระเบิดนั้นสั่นสะเทือนไปทั่ว จนทำให้ท่อข้างๆ มีน้ำทะลักออกมาด้วย เอมเบอร์ตกใจมากๆ เพราะที่แย่กว่าก็คือ น้ำนั้นไม่หยุดไหล จนห้องสินค้าน้ำท่วมไปหมด เธอเกรงว่าถ้าพ่อรู้เรื่องนี้จะโกรธเธอมากๆ และเธอก็ผิดหวังกับตัวเอง ที่ในวันนี้หัวร้อนอีกแล้ว เป็นในตอนนั้นที่เอมเบอร์ได้เจอกับหนุ่มชาวน้ำที่มีท่าทางเก้ๆกังๆ แถมยังร้องไห้หนักมากๆอีกด้วย เอมเบอร์ถามกับหนุ่มชาวน้ำคนนั้นว่ามาทำอะไรที่นี่ เพราะไม่ใช่บ่อยครั้งที่จะมีชาวธาตุอื่นมายังร้านของเธอ หนุ่มธาตุน้ำแนะนำตัวว่าตนมีชื่อว่าเวททำงานข้าราชการในเมือง เหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือกำลังหารูรั่วของน้ำแต่ก็โดนดูดเข้ามาในท่อ จนมาโผล่ในร้านของเอมเบอร์อย่างที่เห็น เวสใช้ท่าทางเก้ๆกังๆของตน เดินไปที่ท่อประจำร้าน ก่อนจะบอกกับเอมเบอร์ว่าท่อระบายน้ำในร้านของคุณไม่ได้มาตรฐาน ผมต้องเขียนใบสั่งให้คุณ ความจริงแล้วเขาก็เสียใจ และร้องไห้ที่ทำแบบนี้ แต่มันก็เป็นหน้าที่ทำเอาเอมเบอร์หัวเสียมากๆ และเธอยืนยันอีกเสียงว่าทุกอย่างในร้านนี้แข็งแรงดี พ่อและฉันทำร้านนี้มากับมือ พอเวทได้ยินเช่นนั้น ก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม ก่อนจะจดบันทึกไปว่า คุณและพ่อสร้างร้านนี้ทั้งหมด โดยไม่มีใบอนุญาต ผมต้องเขียนใบสั่งเรื่องนี้ และเขาจะปิดร้านของคุณในไม่ช้า ก่อนที่เวทจะจากไป เอมเบอร์คิดว่านั่นมันแย่มากๆ เธอจึงรีบโกยวิ่งตามไปทันที และนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ขึ้นรถไฟ ซึ่งจะนำพาเธอไปถึงเมืองหลวง ความจริงแล้วภายในรถไฟนั้นมีเหล่าทาสอาศัยอยู่มากมาย ซึ่งอ่อนไหวกับไฟมากๆทำให้เธอต้องระวังตัว ไม่นานก็ไล่ล่าจนมาถึงเมืองใหญ่ จะเห็นได้เลยว่าในเมืองนี้ไม่มีธาตุไฟอาศัยอยู่สักคน จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เอมเบอร์พยายามวิ่งไล่ตามสุดชีวิต พนักงานหนุ่มอย่างเวทเองก็หนีอย่างเต็มที่ทว่าบทสรุปสุดท้าย เวทก็มาถึงสำนักงาน และทำตามหน้าที่ของตน เอมเบอร์เสียใจมากๆ ก่อนจะเล่าว่าร้านนี้เป็นของพ่อเธอ พวกเราสร้างขึ้นมากับมือ และถ้าฉันเป็นต้นเหตุให้ร้านโดนปิด พ่อคงใจสลาย เวทเห็นใจมากๆ ถึงแม้สิ่งที่เขาทำจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ต้องมีคนเจ็บปวด หนุ่มชาวน้ำจิตใจอ่อนไหวอย่างเวทจึงอาสาจะช่วยเอมเบอร์ที่เดือดร้อน เขาบอกกับเธอว่าเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ และผมจะพาคุณไปเดี๋ยวนี้ พวกเขาทั้งสองเข้ามาในห้องทำงานของครอสเขาเป็นธาตุดินที่ภายในห้องมีพืชมากมาย จะอย่างไรก็ตามครอสไม่สามารถรับเรื่องยื่นอุทธรณ์นี้ได้ เอมเบอร์จึงหัวร้อน และเธอก็ระเบิดมันออกมาอีกครั้งทำให้ทุกอย่างนั้นเหลือเพียงแค่ผุยผง ในท้ายที่สุดแล้ว ร้านของคุณพ่อจะต้องถูกปิด เอมเบอร์กลับมาที่ร้านพร้อมกับความเศร้าโศกเสียใจ ซึ่งเธอก็พบว่าร้านนั้นปิดอยู่เพราะคุณพ่อและแม่มาช่วยกันซ่อมท่อที่น้ำทะลักทั้งสามไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าน้ำมันมาได้ยังไงเพราะเดิมทีแล้วในเมืองธาตุไฟนี้จะไม่มีน้ำไหลผ่านเลยแม้แต่หยดเดียวเมื่อเวลาพอเหมาะคุณแม่จึงเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังพ่อและแม่ทั้งสองจากมาจากเมืองบ้านเกิดในตอนนั้นทั้งคู่ลงแรงทุ่มเทกันเต็มที่เพื่อสร้างร้านของตัวเองทว่าก้อนเมฆดำทมิฬก็เคลื่อนตัวเข้ามามันพัดร้านจนพังเละทั้งสองสิ้นเนื้อประดาตัวจึงไม่มีทางเลือกที่จะต้องย้ายไปเมืองใหญ่เพื่อตั้งหลักปักฐานถึงแม้จะรักเมืองนี้มากๆอย่างที่เห็นว่าร้านนี้มีความหมายต่อพ่อและแม่สุดๆเอมเบอร์ให้สัญญาว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับร้านนี้อีกแล้วถึงแม้เธอจะยังไม่ได้บอกปัญหาที่เกิดขึ้นก็ตามในรุ่งเช้าวันต่อมาในขณะที่เวทกำลังเดินไปทำงานตามปกติก็พบว่าเอมเบอร์มาดักรอหัวหน้างานของเขาอยู่ที่หน้าห้องด้วยความหวังดีจึงบอกไปว่าหัวหน้ามีชื่อว่าเกลคูเปอร์เธอเป็นธาตุลมและในวันนี้เธอจะไม่เข้างานสืบเนื่องมาจากการแข่งขันที่จัดขึ้นในวันนี้ทำให้ทุกคนในสำนักงานไปเชียร์กีฬากันหมดเลยซึ่งก็รวมถึงเวทด้วยสาเหตุที่เขากลับมาที่นี่เพื่อมาเอาตั๋วนั่นเองซึ่งก็โชคดีที่เขามีตั๋วเหลือเฟือพอจะให้เอมเบอร์ตามไปด้วยและกีฬาที่พูดถึงคือกีฬาบาสเกตบอลที่เหล่าธาตุลมเล่นกันอย่างอิสระและน่าตื่นเต้นไม่นานพวกเขาก็ได้เจอกับหัวหน้าเกลคูเปอร์ซึ่งกำลังหัวร้อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะทีมที่เธอเชียร์นั้นฟอร์มตกและทำประตูไม่ได้เลยเป็นจังหวะที่แย่มากๆที่เอมเบอร์นั้นมาขอร้องความเห็นใจทำให้เธอถูกตอบปฏิเสธไปอย่างง่ายดายซึ่งหนึ่งในนักกีฬาที่เคยเป็นตัวเต็งคือรัชในวันนี้แม่ของเขาป่วยแต่ต้องลงสนามเพราะความจำเป็นทำให้เขาขาดกำลังใจและพอทำประตูไม่ได้ก็ถูกแฟนๆโห่ใส่เวทที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยระดมเสียงเชียร์และให้กำลังใจรัชอย่างเต็มที่ซึ่งก็ปรากฏว่ามันได้ผลทุกคนร่วมใจกันเชียร์เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกับเวททำเอาเอมเบอร์อึ้งมากๆเธอไม่เคยเห็นอะไรร่วมใจกันขนาดนี้มาก่อนและนั่นทำให้รัชกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งทำให้การแข่งขันนั้นกลายเป็นทีมของรัชที่ชนะทำให้เกลคูเปอร์ดีใจมากๆก่อนจะรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นของเอมเบอร์อีกครั้งหลังจากที่รู้แบบนั้นคูเปอร์ก็ยังคงยืนยันว่าเธอทำอะไรไม่ได้แต่เวทก็เสนอว่าถ้าตัวเขาและเอมเบอร์สามารถแก้ปัญหาน้ำทะลักนี้ได้ร้านของเอมเบอร์จะยังคงอยู่ได้ไหมคูเปอร์ตอบตกลงแต่ให้เวลาเพียง5วันเธอทำเต็มที่แล้วก่อนจะบินจากไปทำให้ในคืนนี้เวทและเอมเบอร์ต้องตามหาต้นตอที่น้ำทะลักเข้ามาในเมืองไฟถึงแม้เวทจะจำสถานที่ไม่ได้แต่เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าในวันนั้นเขาไปตรวจสอบตามปกติแต่ก็เจอแอ่งน้ำค้างซึ่งมันไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ก่อนจะพบว่ามีน้ำจำนวนมากซัดเขาเข้าไปในท่อและไปติดในนั้นไม่นานก็มีเสียงระเบิดดังลั่นแรงสั่นสะเทือนที่พูดถึง ทำให้เขาทะลักออกมาเข้ามาในร่างของเอมเบอร์นั่นเอง ในคืนนั้นเอมเบอร์จึงสร้างบอลลูนด้วยไฟที่ร้อนแรงและทักษะการหลอมของเธอ ก่อนจะใช้ไฟที่ลุกโชนทำให้บอลลูนนั้นบินได้ ถึงแม้ทั้งสองจะรู้จักกันมาพอสมควร แต่ก็ไม่อาจอยู่ใกล้กันได้ เมื่อน้ำอยู่ใกล้ไฟเกินไป มันจะร้อนจนระเหย ในขณะเดียวกัน ถ้าไฟอยู่ใกล้น้ำก็จะถูกดับนั่นเอง จะอย่างไรก็ดี ในคืนนั้นพวกเขาร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ รวมถึงการพูดคุย ในระหว่างนั้น เวทก็บอกว่าเขารู้สึกเปล่าเปลี่ยวมาก ตั้งแต่ที่พ่อจากไป เขาเปลี่ยนงานทุกเดือน เอมเบอร์จึงให้คำแนะนำพวกเราชาวไฟมีคำหนึ่งที่ถูกเรียกติโช มันแปลว่า จงโอบรับไฟ ในตอนที่ไฟยังสว่าง เพราะไฟนั้นจะไม่คงอยู่ตลอดไป ไม่นานเอมเบอร์ก็ได้เล่าเรื่องราวในวัยเด็ก พ่อได้พาเธอมาที่พิพิธภัณฑ์ เพื่อจะมาดูดอกไม้สุดวิเศษวิวิเทเรีย เอมเบอร์อยากเห็นของจริงมาตลอด วิวิเทเรียนั้นเป็นดอกไม้ชนิดเดียวที่สามารถโตได้ในทุกสภาพแวดล้อมทว่าในวันนั้นยามกลับมาให้พวกเขาเข้า อีกทั้งยังถูกคนรอบข้างขับไล่ด้วยความเหยียดหยาม อย่างที่เห็นว่าชาวไฟอย่างเธอถูกกดขี่มาตลอด เรื่องราวนั้นทำเอาเวสเศร้ามากๆ ไม่นานพวกเขาทั้งคู่ก็เจอต้นตอของสาเหตุที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ปรากฏว่าประตูเขื่อนน้ำนั้นแตกออก และน้ำก็ทะลักมาจากเรือใหญ่ยักษ์ที่แล่นผ่าน ซึ่งในตอนนั้นมันก็ทะลักมาจริงๆ ทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องเอาชีวิตรอด และต้องร่วมด้วยช่วยกันในการเอาทรายมาปิดทางน้ำ ซึ่งมันก็ได้ผล จะอย่างไรก็ตาม ทุกอย่างดูเหมือนจะจบด้วยดี พวกเขาเจอปัญหาและหยุดมัน เวทบอกว่าตนจะเรียกช่างมาดูแลต่อจากนี้ แต่ในวันพรุ่งนี้อยากจะให้เอมเบอร์ไปออกเดทกับเขา อย่างที่เห็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นรู้จักกันมากขึ้น เอมเบอร์ยังไม่ได้ตอบตกลง แต่เมื่อถึงเวลาที่นัดหมาย เธอก็รีบออกจากร้านไปทันที เป็นในตอนนั้นเองที่อีแม่ได้กลิ่นแปลกๆจากตัวเอมเบอร์ ไม่นานเอมเบอร์ก็มาถึงโรงหนังตามที่นัดไว้ ซึ่งระหว่างการดูหนังมันจะทำให้เราได้รู้ว่าการมีธาตุไฟอยู่ในเมืองนั้นเดือดร้อนคนอื่นมากแค่ไหน ยกตัวอย่างก็เช่น เมื่อฉายหนังทุกอย่างควรดับมืด แต่ตัวเธอกลับเปล่งแสง แม้กระทั่งถ่ายรูปคู่ยังสว่างเกินไปที่จะเห็นหน้าด้วยซ้ำทว่าเวทก็จะทำเหมือนทุกอย่างนั้นโอเค และปกติดีทว่าธาตุไฟก็ไม่ได้แย่เสมอไป เธอสร้างควันขึ้นมาให้เด็กธาตุอื่นข้างๆชอบทว่าเวทก็แอบชอบเธอไปแล้วด้วย หลายวันต่อมาทั้งสองแอบติดต่อและไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งเอมเบอร์ก็สังเกตได้ว่าตั้งแต่เธอติดต่อหรือรู้จักกับเวท เธอจะใจเย็นลงทำให้ในทุกครั้งที่เจอลูกค้าประสาทเสีย เธอจะไม่หัวร้อนจนระเบิดออกมา ในขณะเดียวกันอีแม่ก็ได้กลิ่นแปลกๆจากตัวเอมเบอร์แรงขึ้น ก่อนจะพบรูปคู่ของพวกเขา และอย่างที่บอกไป พวกเขาทั้งสองออกเดทกันแทบทุกวัน ซึ่งทั้งเวทและเอมเบอร์ถึงแม้จะเป็นธาตุที่แตกต่าง แต่ก็มีความสุขกันมากๆ เวทมักพาเอมเบอร์ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในเมือง และทำเหมือนเธอไม่แตกแยก หรือไม่แปลกไปจากคนอื่น นอกจากนั้นสิ่งที่ธาตุไฟอย่างเอมเบอร์ทำได้ คือจะเปลี่ยนสีไปตามแร่ธาตุ ธาตุไฟอย่างเธอมักจะแสดงสิ่งมหัศจรรย์อยู่เสมอ เวทเองก็สร้างสายรุ้งที่สวยงามให้เธอดู ทว่าพวกเขาก็ไม่ทันรู้ว่าทรายที่อุดประตูไว้นั้นกำลังจะหมดฤทธิ์ทำให้ในรุ่งเช้าวันต่อมา มีน้ำทะลักเข้ามาในร้านของเอมเบอร์อีกแล้ว เธอแก้ไขมันทั้งหมดก่อนจะพบว่ามีของบางอย่างมาส่งถึงเธอ ถึงแม้จะดูเหมือนแจกันดอกไม้ แท้จริงแล้วนั่นคือเวท จะอย่างไรก็ตาม เวทมาแจ้งข่าวร้ายที่เกิดขึ้น คือช่างซ่อมประตูนั้นบอกว่า เราไม่มีทรายพอที่จะผสมปูน เพราะทรายที่มีเหลืออยู่ ถูกเอาไปอุดน้ำหมดแล้ว ไม่นานอีพ่อก็เดินลงมา ก่อนจะพบว่าหนุ่มชาวน้ำคนนี้ เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของเมือง เลยจงใจจะแกล้ง อย่างให้กินอาหารของชาวธาตุไฟ ซึ่งมันก็รสชาติแย่มากๆสำหรับเวท แต่เขาก็ใจดีสู้เสือ และบอกว่ามันอร่อยมาก เย็นในวันนั้นเวทและเอมเบอร์ก็ไปช่วยกันเก็บทราย เวทก็คิดว่าเอมเบอร์ควรบอกปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อได้แล้ว แต่เอมเบอร์ก็เสียใจมาก เพียงแค่เธอนึกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ไฟของเธอก็จะดับลง แต่ในตอนนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าเมื่อไฟมาโดนกับทราย มันจะกลายเป็นกระจก ในค่ำคืนนั้นจึงได้ใช้ความสามารถของเอมเบอร์ในการหล่อหลอมและซ่อมประตูที่ขาดหายด้วยกระจกที่สวยงาม ไม่นานเรือลำใหญ่ก็แล่นเข้ามา ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาด มันได้ผลอย่างกับที่พวกเขาคาดไว้ และด้วยโอกาสดีนี้ทำให้เวชชวนเอมเบอร์มาที่บ้านของเขา เอมเบอร์ตอบตกลง ก่อนที่ในกลางดึกคืนนั้นจะซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ออกไปทว่าคุณแม่ที่ได้กลิ่นตุตุก็แอบวิ่งตามไปเช่นกัน พอเวทพาเอมเบอร์มาเจอคุณแม่ คุณแม่ก็ปลื้มในตัวเอมเบอร์มากๆ เพราะเวทลูกชายของเธอเล่าเรื่องของเอมเบอร์ทั้งวัน อย่างที่เห็นว่าเวทคลั่งเอมเบอร์มากแค่ไหน และถึงแม้ในห้องจะมีแต่น้ำ เวทก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เอมเบอร์ผ่านทางไปได้ ในฉากนี้เราก็จะได้เห็นว่าครอบครัวของเวทนั้นใหญ่มากๆ และสิ่งที่พวกเขาเป็นเหมือนกัน คือร้องไห้ง่ายสุดๆ จะอย่างไรก็ดี คุณลุงของเวททำแก้วแตก ในตอนนั้นเอมเบอร์จึงอาสาจะซ่อมให้ เธอใช้ไฟที่ร้อนแรง หล่อหลอมจนกลายเป็นแก้วที่สวยกว่าเดิม ใช้เวลาเพียงไม่นาน แก้วที่สวยงามก็ปรากฏขึ้น ทุกคนอึ้งมากๆ กับความสามารถของเอมเบอร์ เพราะสำหรับชาวธาตุน้ำแล้ว ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ซึ่งครอบครัวของเวทก็ดูชอบเอมเบอร์กันทั้งหมด พวกเขาจึงตัดสินใจเล่นเกมร้องไห้ กติกาคือต้องทำให้อีกฝ่ายนั้นร้องไห้ให้ได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด การเล่นดำเนินมาถึงคู่ของเวทและเอมเบอร์ ถึงแม้ว่าเวทจะพูดเรื่องเศร้าขนาดไหน เอมเบอร์ก็ไม่ร้องไห้ อีกทั้งเธอยังยืนยันอีกว่า เธอไม่เคยร้องไห้มาก่อน ทำให้เวทพูดอะไรบางอย่าง เขาพูดถึงความรู้สึกแรกที่เจอกับสาวสวยอย่างเอมเบอร์ มันเหมือนกับไฟที่ลุกโชนในหัวใจ แสงสว่างของเอมเบอร์ทำให้ตัวเขารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่สูญเสียคนเป็นพ่อไป เอมเบอร์รู้สึกเป็นคนพิเศษกับเวท น้ำตาของเธอจึงไหล และเธอก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ไม่นานหัวหน้างานอย่างเกลคูเปอร์ก็โทรมา เธอมารายงานว่าแก้วที่ซ่อมประตูนั้นเป็นไอเดียที่เจ๋งมาก ซึ่งมันก็แปลว่าร้านของเอมเบอร์จะไม่ถูกปิดนั่นเอง ทั้งสองดีใจและเกือบจะกอดกัน และก่อนจะจากลา คุณแม่ได้บอกกับเอมเบอร์ว่าเธอมีพรสวรรค์ เธอจึงเสนอตัวว่าตนมีเพื่อนที่ทำบริษัทเกี่ยวกับแก้ว ถ้าเกิดเอมเบอร์สนใจสามารถติดต่อได้ทุกเมื่อ ทว่าหลังจากนั้นเอมเบอร์กลับไม่สบอารมณ์ ในระหว่างทางที่เวทร่วมทางมาด้วยจนถึงร้าน ก็ได้รู้กับความจริงที่ว่าสาเหตุที่เอมเบอร์อารมณ์เสีย และแทบจะหัวระเบิดนั้น เป็นเพราะความจริงแล้วเธอไม่อยากสืบต่อกิจการจากพ่อ แต่ในใจก็รู้ดีว่านี่คือทั้งหมดที่พ่อมี ไม่นานอีแม่ก็วิ่งตามมา โดยที่แม่นั้นบอกว่าได้ยินกลิ่นลูกไกลมากๆ ก่อนจะจับทั้งคู่ไปที่ห้องดูดวง ซึ่งตามกฎแล้วต้องจุดไฟกันทั้งคู่ทว่าเวทที่เป็นน้ำกลับจุดไฟบนธูปไม่ได้ ซึ่งเดิมทีจะสื่อถึงว่าน้ำและไฟไม่สามารถคู่กันได้นั่นเอง แต่ว่าเวทได้ใช้แสงสะท้อนจากไฟส่องไปที่ปลายธูปจนมันติด และกลิ่นธูปที่ชกโชน อีแม่รู้ได้ทันทีว่านี่คือรักแท้ แต่เธอยังไม่ทันบอกอะไร คุณพ่อก็เดินลงมา เวทหนีออกจากร้านไป ก่อนที่สองแม่ลูกจะถูกคุณพ่อเซอร์ไพรส์ โดยที่พ่อนั้นบอกว่าอีก2 วันพ่อจะเกษียณ และจะมอบร้านนี้ให้กับลูก ก่อนจะเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟัง เรื่องที่พวกเขาไม่ได้เล่า คือก่อนที่พ่อและแม่จะจากไปจากบ้านเกิด ได้ก้มหัวคำนับคุณปู่ การก้มเข่าลงกราบมันเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดของเหล่าชาวไฟทว่าคุณปู่กลับนิ่งเฉย และไม่ก้มลงตอบด้วยซ้ำ จะอย่างไรก็ตาม โดยเรื่องนั้นมันยิ่งตอกย้ำให้เอมเบอร์ได้รู้ว่าร้านนี้สำคัญกับพ่อขนาดไหน รุ่งเช้าวันต่อมาเอมเบอร์ได้มาหาเวทก่อนที่เวทจะพาเธอไปดูดอกไม้ในฝันที่ไม่เคยเห็น โดยความร่วมมือของหัวหน้าเกลคูเปอร์ เธอได้ใช้ลมของตนสร้างฟองอากาศขึ้นมา ก่อนที่เวทจะพาเอมเบอร์ไปดูดอกไม้ในฝันของเธอ มันสวยงามถึงแม้จะอยู่ในใต้น้ำ ไม่นานพวกเขาทั้งสองก็ออกมาด้านนอก เอมเบอร์ดีใจสุดขีดที่เธอได้เห็นดอกไม้ในฝัน ทั้งสองเริ่มรู้สึกดีต่อกัน และอยากจะลองแตะตัวกันนั่นเอง ถึงแม้จะเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อลองแตะดู ปรากฏว่าเคมีของทั้งคู่ปรับให้เข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อ ด้วยความไว้ใจและการปรับตัว ทั้งสองคือความรักที่ข้ามขอบเขต แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เอมเบอร์ก็ไม่อาจที่จะคบหากับเวทได้ เธอรู้ดีว่าตนนั้นมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทำให้เธอหนีเวทไปนั่นเอง ถึงแม้ว่าตนจะเสียใจ แต่ก็รู้ดีถึงหน้าที่ที่กำลังตามมา คือในวันหนึ่ง คุณพ่อได้เชิญเหล่าชาวไฟมาที่ร้าน เพื่อฉลองการเกษียณของตน และพิธีมอบร้านให้กับลูกสาวทว่าในตอนนั้นเวทก็เดินเข้ามา และบอกถึงเหตุผลมากมายที่เราสองไม่สามารถคบกันได้ ถึงแม้ว่าการกระทำของเขามันจะดูบ้ามากๆ แต่เวทยังเชื่อว่าตัวเขาและเอมเบอร์ยังคงสามารถรักและคบกันได้ ถึงแม้ว่าเอมเบอร์จะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเธอรักเวทมากขนาดไหน แต่ก็ต้องตอบปฏิเสธไปอย่างเลือกไม่ได้ทำให้เวทจากไป พ่อที่รู้ถึงความรักนี้ก็ไม่อาจปล่อยวางร้านของตนให้กับลูกสาวที่รักกับธาตุน้ำจึงยกเลิกงานเลี้ยงและเดินเข้าร้านไปนั่นเองเอมเบอร์ไม่เหลือใครแล้วเธอนั่งครุ่นคิดจนถึงรุ่งเช้าแต่ก็สังเกตเห็นว่าน้ำได้ทะลักเข้ามาในเมืองไฟจึงรีบบึ่งรถไปแจ้งเตือนทุกคนรวมถึงเข้าไปในร้านเพื่อรักษาไฟสีฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ในตอนนี้น้ำสามารถทะลักเข้ามาได้ทุกเมื่อทว่าเวทก็เข้ามาช่วยเธอถึงแม้ว่าเขาจะโดนปฏิเสธและถูกใช้คำพูดแรงๆแต่ด้วยรักแท้เขายังคงกลับมาพวกเขาทั้งคู่ทำทุกวิถีทางจนกระทั่งรักษาไฟสีฟ้าไว้ได้แต่ก็ต้องถูกขังไว้ในห้องเล็กแคบและด้วยไฟที่ร้อนแรงของเอมเบอร์มันจะทำให้เวสสลายหายไปในไม่ช้าถึงแม้ว่าเอมเบอร์จะพยายามเปิดโขดหินที่ปิดอยู่เพื่อให้เวทหนีตามกระแสน้ำไปแต่เวทก็ไม่ยอมเพราะถ้าเกิดทำแบบนั้นเอมเบอร์ก็จะดับไปด้วยเวทจึงใช้โอกาสนี้สัมผัสและกอดคนที่รักอีกครั้งเมื่อน้ำหายไปและทุกอย่างจบลงเหล่าชาวไฟมาช่วยเอมเบอร์เธอรักษาไฟศักดิ์สิทธิ์ไว้ได้แต่ไม่อาจรักษาคนรักไว้เธอโศกเศร้าและเสียใจคุณพ่อเองก็เช่นกันในตอนนี้เอมเบอร์ตัดสินใจบอกความรู้สึกกับคุณพ่อว่าเธอไม่ได้อยากสืบทอดร้านแต่เธอก็รู้ดีวันนี้เป็นความฝันของคุณพ่อและไม่อยากทำลายมันทว่าคุณพ่อกลับตอบว่าร้านนี้ไม่ใช่ความฝันของพ่อเลยความฝันของพ่อคือลูกลูกคือความฝันหนึ่งเดียวมาตลอดเมื่อพ่อลูกกอดกันเสียงร้องไห้จึงดังขึ้นเอมเบอร์สังเกตว่าหยดน้ำที่เป็นเศษเสี้ยวของเวทยังคงอยู่และเธอสามารถสร้างเวทขึ้นมาใหม่ได้ด้วยเสียงร้องไห้ของเขาเธอจึงเริ่มเล่าเรื่องเศร้าๆและแล้วน้ำจากหยดน้ำตาก็ไหลและหล่อรวมกลายเป็นเวทอีกครั้งคนรักของเธอกลับมาอีกคราทั้งสองกอดกันได้ด้วยเคมีที่ลงตัวก่อนจะจูบกันครั้งแรกหลายเดือนต่อมาร้านนี้มีลูกค้าหลากหลายมากขึ้นและถูกดูแลโดยคุณป้าที่มักจะมาร้านอยู่บ่อยๆส่วนเวทและเอมเบอร์ต้องลาจากพ่อแม่ของตนเพื่อเข้าไปในเมืองหลวงที่ใหญ่กว่าเพราะเอมเบอร์ได้งานที่รักและเวทต้องตามไปดูแลเธอและก่อนจะจากลาพ่อและลูกได้ก้มคำนับแสดงถึงความเคารพสูงสุดของเหล่าชาวไฟและทั้งหมดนี้คือ Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวงหากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ